เจ เค โน สวัสดีค่ะ มาพบกันในคลิปนี้นะคะ ขอนำเสนอให้ชมกับที่ดินจัดสรร อยู่ติดถนนหลวงชนบทค้าขายได้ค่ะ เนื้อที่แต่ละแปลงจะมีเนื้อที่ขนาด หนึ่งร้อยสิบสาม ตารางวา ถึง หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ตารางวาค่ะ ถูกสุดในโซนนี้เลยนะคะ ซึ่งราคาเท่ากันทุกแปลงเลยค่ะ ราคาแปลงละ สามแสนแปดหมื่น บาท รวมโอนให้ด้วยนะคะ จัดไว้มีทั้งหมด เก้า แปลง แต่ตอนนี้จองแล้ว สี่ แปลง เหลือว่าง ห้า แปลงสุดท้ายกันแล้วค่ะ น้ำประปาไฟฟ้าเข้าให้ถึงหน้าแปลงนะคะ ที่ดินถมสูงกว่าถนนประมาณ สิบถึงยี่สิบ เซนติเมตรค่ะ ด้านหน้าวิวดอยช้างนะคะ และยังสามารถผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้ถึง หนึ่ง ปีด้วยค่ะทุกท่าน อยู่ใกล้พุทธมณฑลเชียงราย อยู่ใกล้โรงเรียนเพียงแค่ สามร้อยห้าสิบ เมตร ที่ดินแปลงนี้ตั้งอยู่ที่บ้านโป่งมอน ตำบลป่ากอคำ อำเภอแม่ลาว จังหวัดเชียงรายค่ะ อยู่ใกล้สถานที่สำคัญหลายจุดหลายที่เลยทีเดียวนะคะ อยู่ใกล้ที่ว่าการอำเภอแม่ลาว สองจุดห้า กิโลเมตร ห่างจากเซ็นทรัลประมาณ สิบแปด กิโลเมตร ห่างจากสนามบินเชียงราย ยี่สิบแปด กิโลเมตร อยู่ใกล้วัดร่องขุน แปด กิโลเมตร อยู่ใกล้สิงห์ปาร์ค สิบสี่ กิโลเมตร อยู่ใกล้น้ำตกขุนกร สิบเก้า กิโลเมตรนะคะ การเดินทางสะดวกสบายค่ะ เข้าจากถนนพหลโยธิน สามจุดห้า กิโลเมตร ห่างจากตลาดสดป่าก่อดำ สี่จุดห้า กิโลเมตร อยู่ใกล้โรงเรียนโป่งมอน สามร้อยห้าสิบ เมตรนะคะ สนใจจับจองที่ดินวิวสวยติดต่อทักคุยตามเบอร์ติดต่อในคลิปได้เลยนะคะ คุยนัดหมายเข้าชมแปลงจริงติดต่อคุณวิทยาโดยตรงได้เลย สำหรับวันนี้ เจ เค โน ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ